นะแม่
มันถ่ายรูปนะครับ
เออ
ถ้ายืนนานนะปวดขานะต้องนั่ง มดนะมันมีมดนะตรงเนี้ย
เออไม่เป็นไรแป๊บเดียวแปดนาที
แป๊บเดียว
แต่มดมันเยอะนะ
ครับก็ทักทายสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้
จ้า
ครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาที่ก็อยากจะรบกวนถามยายแล้วก็พี่น้องนะครับพี่ป้าน้าอาว่า หลังจากที่มันมีเสียงปืนดังขึ้นเมื่อวานเนี่ยยายกลัวไหม กลัวไหมยาย
กลัว
กลัวแต่จะกลัวแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็ต้องสู้ สู้อยู่กับหลวงพ่อ
เอ้าก็ในเมื่อเขามีเขาเรียกว่าศูนย์พักพิงอยู่อำเภอปราสาททำไมยายไม่ไป
มีอยู่แต่ฉันไม่ไปห่วง
หลวงพ่อไม่ไป
ห่วงหลวงพ่อด้วยห่วงลูกอยู่วัดด้วย
อ๋อห่วงหลวงพ่อด้วย
ลูก
หลวงพ่อไม่มีเพื่อนอยู่
หลวงพ่อไม่มีเพื่อนอยู่
อยู่วัดทุกคน
ลูกก็อยู่วัด
มีลูกบวชอยู่วัดเหมือนกัน
แล้วยายกับพี่น้องกับบ้านเขาอยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละ
อ๋อ ฉันอยู่ข้างหลังโรงพัก
เมื่อวานนี่เสียงปืนเนี่ยมายิงกันหนักไหม
หนักเหมือนกันแต่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่านี้วันนี้เยอะกว่า
วันนี้หนักกว่าเหรอ
จ้าจ้าวันนี้หนักกว่า
โอ้
วันนี้มันวันนี้มันยิงไปไกลเมื่อวานมันมันไม่
แล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนราชการไอ้ฝ่ายปกครองเนี่ยเข้ามาเคลื่อนย้ายประชาชนออกจากพื้นที่ใช่ไหม
จ้า
ไป
ไปแต่เช้าสองโมงเช้า
ครับแล้วหมู่บ้านนี้มีกี่หลังคาเรือน
เท่าไรดอก เยอะค่ะมันสามหมู่บ้านนะคะ
บ้าน
แต่บ้านแต่ก่อนบ้านเดียว
อืม
แต่ทีนี้แยกเป็น
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งก็สองร้อย
สาม
หมู่
สิบเอ็ด
โอ้เขาไปกันหมดเหลืออยู่กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนกับกับพระพระกี่รูป
พระประมาณ
สิบสาม
โอ้
สามกับหลวงพ่อ
พระสิบสาม
เน้นอยู่ปราสาท
อ๋อแล้วแล้วพระนี่ไปหมดไหม
อยู่หมด
อยู่หมดค่ะ
พระก็ไม่ไปเหมือนกัน
จ้า
เอออาศัยว่าท่านเจ้าอาวาสนี่มีของดี ใช่ไหม
พระอาจารย์มีฤทธิ์
ไม่มีเราแต่สงสารพระ
โอ้สงสารพระ
จ้ากลัวไม่มีข้าวกลัวไม่มีน้ำจะได้ช่วยกัน
ก็คือหมายความว่าเออต้องดูแลพระเออกลัวพระไม่ได้มีอาหารฉันอ๋อครับผมก็เป็นแบบนั้นเออทีนี้ถามว่าถามพี่นี่กลัวไหมย่านย่านตายบ่
ย่านอยู่จ้ะ
โอ้ย่านอยู่เออคุณพี่กลัวตายไหม โอ้กลัวทุกคน กลัวหมดเลย อ๋อแล้วแล้วคุณป้ากลัวไหม
กลัว
กลัวแต่ว่า
กลัวแต่ว่าไม่ยอมหนีพี่น้องเออเพราะว่ารักบ้านนะครับไม่อยากหนีชาวบ้านเนาะ
จ้า
รักวัดรักบ้าน
รักวัดรัก
ลูกก็ได้บวช
ครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเออจริง ๆ แล้วผมไม่ได้ตั้งใจมานี่นะเออเขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่าพรหมลิขิตโชคชะตาฟ้าลิขิตบอกว่าให้แวะเข้ามาโอ้โหพี่น้องเสียงปืนในบลงหนักมาก นะครับเออกลัวไหมเนี่ยได้ยินเสียงตุ้มๆเนี่ย
กลัวจ้ะ
ถ้าถ้าได้ยินเสียง
อ๋อ เอา
แต่ตุ้มมันอยู่ตรงนี้ไม่อยู่
เอาเป็นว่า ผมเนี่ยมีของดีตอนนี้นะ
จ้า
จ้า
เออไม่ต้องกลัวตอนนี้นั่งไลฟ์สดอยู่ไม่ต้องกลัวนะ
จ้า
นั่งไลฟ์สด
ให้กำลังใจพี่น้องเรา
พระอาจารย์ไม่ให้ออกมาจากหลุมบังเกอร์หมด
จ้าขอบคุณจ้า
เอ่อทีนี้
ให้นั่งอยู่นั่นแหละ
นะครับพอเข้ามาก็มาอยู่ในหลุมบังเกอร์เนาะก็มาใช้ชีวิตลำบากไหมอยู่ในหลุมบังเกอร์
จ้า จ้าลำบากก็ไม่รู้จะทำยังไงก็
มันก็ไม่ค่อยลำบาก
ลำบาก
สู้ๆเอาเลย
เท่าไหร่
ตั้งแต่เมื่อวานพา
ทาน น้ำ
ห้องน้ำ
กัน
น้ำจ้า
ก็ไม่มีเนี่ย
น้ำ
เม็ด
เออ
ก็ไม่
ไม่ลำบาก
ทำไมไม่มีใครคิดทำห้องน้ำให้เลยนี่
ไม่ใครทำจ้ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่
เออ โอ้นะครับอันนี้ฝากถึงผู้นำชุมชนเนี่ย
จ้า
ห้องน้ำเนี่ยมันพังมันใช้การไม่ได้เออมาปรับปรุง
จ้า ไม่น้อย
ซ่อมแซมให้หน่อย
จ้าเจ้า
เบอร์เกอร์
เอออันนี้ขึ้นกับเทศบาลหรือขึ้นกับอบตเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
น้องน้องงานต้องไปใช้ทำ
มีแต่พระเลยทำจ้ะ
อ๋อมีแต่พระทำอ๋อ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จะมาขยี้เขมรหรือมาขยี้กันเอง
เออ ทีนี้
อันนี้พูดเล่น
อันนี้ก็เล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับคุณย่าคุณยายเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็เป็นคนไทยนะครับถือบัตรประชาชนคนไทยแต่ว่าภาษาเนี่ยอันนี้เขาเรียกภาษาทะแม
เขมรเขมร
ภาษาพื้นบ้าน
แม่จ้ะ
เอ่อทะ
เขมรไทย
พื้นบ้าน
แมไม่ อ่
ไทย
เขมรสุรินทร์
าไม่ใช่สวยนะ
สุรินทร์ จ้า
จ้า
อ๋ออันนี้เป็นทะแม
ไม่ใช่สวย
เขมร
เขมร
อ๋อ
สุรินทร์ภาษาเขมร
เฉย
เขมรสุรินทร์
สุรินทร์
ๆ
สุรินทร์
อ๋อเขาเรียกว่าเขมรสุรินทร์
สุรินทร์ จ้าจ้า
จ้า
อ๋อ
ไม่ใช่เขมรทางนู้น
ไม่ใช่เขมรต่ำ
เออไม่ฝั่งนู้นเรียกเขมรต่ำ
อ๋อ อันนั้นเขาเรียกเขมรสุรินทร์
จ้าทางนู้นเขาเรียกเขมรต่ำ
เขมรกัมพูชาฝั่งนู้น
อ่าแล้วพูดกันได้ไหม
อันนี้เขมร
ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่เป็น
ก็ฟังออกบ้างอยู่
ฟังออกบ้าง
จ้า
อ๋อแล้วเคยมีบ้างไหมสมัยที่คุณยายเป็นสาวเอพวกเขมรต่ำเนี่ยมันขึ้นมาจีบมีไหม
อืมไม่มีหรอก
บ่ได้แอมมันบ่ไม่ได้แอมเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
นะครับก็
ไม่เคย
ถึงจะไม่
มาไม่
มาหรอก
จีบก็ไม่จีบมันแล้วเนาะ
ให้
ไม่จีบหรอก
เออก็ไม่ให้คุณย่าคุณยายเออ
มาก็ไม่จีบ
ไม่ใช่ไม่เคยเห็น
ทีนี้
เออไม่จีบ
มาด้วย
ทุกๆวันเนี่ยอยู่ในอุโมงค์เนี่ยลำบากไหม
มันแล้ว ลำบากจ้ะ
ป้าก็ทำใจจ้ะ
จะลำบากคล้าเหยแต่มันเด้งเธอยนา
ทำใจ
ลำบาก
สู้ๆ
ทำใจ
เรื่องอาหาร
อ๋อ
ลำบาก
การกินน้ำ
แล้วนอนไหนนอนก็นอนอยู่นี่
นอนนี่แหละนอน
จ้า
เอาแล้วมีมงมีมุ้งมีอะไรไหม
อัดกันอยู่นี่แหละ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
ไม่มี
เอาแล้วไม่มีแล้วอยู่ไง
เปิดพัดลมเอา
ช่องนู้นกับพระนอน
เอา
อ๋อนู้นในพระนอน
ช่องนี้ก็โยมจ้ะช่องนี้ก็โยม
จ้า
คนละช่องไง ช่องนู้นพระช่องนี้โยม
เอ อ จริงๆแล้วนะครับเเปิดตรงนี้ก็ได้นอน
ยม จ้า
จ้ะ
ผมจะเล่าให้คุณยายฟังว่าการทำงานของลูกปืนใหญ่เนี่ย
จ้า
คุณยายฟังนะถ้ามันยิงจากฝากฝั่งของเขมรเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันจะดังกึ้มกึ้มกึ้มนะ
จ้า
มันจะมีเสียงฟึดฟึดฟึดถ้ามันเงียบอยู่เหนือหัวเนี่ยให้คุณยายเข้าไป ตาแต่ว่าถ้ามันฟึดฟึดแล้วมันเลยไปเนี่ยมันไม่ได้ตกบ้านเรา เออมันไปตกไกล
จ้า
เพราะฉะนั้นคุณยายมานั่งหัวเราะเออพูดง่ายๆนั่งหัวเราะให้ให้ฟันปลอมกระเด็นเลยเออไม่ต้องไปกลัว
ไม่เลยจะไม่กลัว
เออเนี่ยถ้าผมอยู่เนี่ยคุณยายไม่ต้องกลัวเนี่ยผมจะพาวิ่งเล่นในสนามนี่เลย เออ
ยมก็มันคลายมันเศร้าคลาย
เออ
จะฉันก็ไม่ค่อย
ครับ
อยู่ได้อุ่นใจ
กลัวจะ จะ
อืม
นายสิบมาบวชท่านหนึ่งมีวิทยุนะ
เออ ใช่ไหมอ๋อที่มีวิทยุนั่นน่ะเอออันนี้เขาก็
แกรู้อยู่ แกลาบวช
อ๋ออยู่
ลา
ลาบ
อยู่ที่ไหนอยู่ฐานพรานหรืออยู่ไหน
สาม ทหารเกณฑ์นั่น
อ๋อ
ครับ
รุ่นนี้
ครับก็
อืม
ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นไม่อยากให้อ่า
เลยรู้
อ่าพี่ป้านะอาคุณย่าคุณยายไม่อยากให้กลัวจนมากเกินไปเพราะว่ามันจะเครียด
อบอุ่นอบอุ่นอยู่เออ
เออนึกไหมมันอยากจะเครียด
ยมเตะ
ทีนี้
คลายเจยมคลายเจ
เออแล้วเมื่อคืนนี่ ไม่เครียดนอนหลับไหม
นอนหลับค่ะ
นอนหลับฝันดี เอาแล้วแล้วคุณป้านอนหลับไหมเมื่อคืน
แล้ว
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ ได้ยินเสียงปืนไหมเมื่อคืน
ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเมื่อคืนเขาไม่
ตอนหกทุ่มได้ยิน
เขาไม่ได้ยิง
เขายิงตั้งแต่ตีสี่แต่เมื่อคืนเขาเลิกยิงตอน ห้าทุ่มหกทุ่มนี้เลยใช่ไหมเออเสียงตุ้มตุ้มอยู่เมื่อคืนนี่ ทีนี้เออพอตื่นเช้ามาเนี่ยเป็นยังไงได้ยินเลย
ได้ยินเลย
จนทำกับข้าวไม่ได้
นั่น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 โอ้ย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  โอ้ย
ข้าวมาวัด
เออสะดุ้ง
ได้ยินเลย
มากกระหึ่มว่าแต่กับป่าวาวาน
ได้ยินเลยทีนี้ พอตื่นมาได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันไพเราะเพราะจริงไหม
อยากจะนั่งพอแต่ฟังบ้าง
ฟังบ้าง
ตกใจบ้าง
ยายยายบอกว่าตกใจบ้าง
กลัวบ้างไม่กลัวบ้างอะไรสู้งั้นเลย
แล้วแล้วกลัวไหมเมื่อเช้าเนี่ยกลัวมันตกแถวนี้ไหม
กลัวอยู่
กลัวจะตกอย่างบ้าน
เอาแล้วแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยมันตกไหม
ตก
ที่รบกันคราวก่อนนู้นน่ะ
ตกป่าอยู่ค่ะที่
อ๋อ ไม่ได้ตกในหมู่บ้าน
ไอ้ไอ้ที่กลางกลางตกอยู่ตกตกตรงตรงโรแซ่ตะอื่น
เออเอาแล้วแล้วตรงนี้ห่างจากชายแดนกี่กิโล
ประมาณ
สิบโลได้ไหม
สิบกิโลได้นี่
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้อ๋อ แต่ถ้าสมมุติว่า
ไปถึงเขาเลย
มันยิงมาก็ถ้ามันยิงมาเนี่ยมันมันยิงเลยเราคุณยายไม่ต้องไปกลัว เออมันยิงข้ามหัวหมดเลย
มันข้ามไม่ได้หรอกตรงนี้มันสูงจ้ะ
อืม
เขาสูง
เขาใช่ไหม
เขา
ภูเขาสูง
มันขึ้นมันขึ้นไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้ยิงมาไม่ถูกหรอกถ้ายิงมาจาก
เห็นไหม พี่น้องคุณยายบอกว่าให้มึงยิงมาเลยยิงไม่ถูกหรอก <laughs> ก็ตรงนี้มันเป็นหน้าผาโอ้มันเป็นหน้าผาสูง
ที่ปีห้าสี่มันตั้งปืนใหญ่ตรงนี้มันมันยิงมาไม่ถึงมันต้องตั้งแล้วโด่งยิงมามันโด่งมันไม่
ทำไมท่านทำไมชาวบ้านเขาหนีหมดเนาะ
เอากับความกลัว
เขาเรียกว่าหนึ่งความกลัว เพราะว่าส่วนราชการเนี่ยส่วนมากก็ มาให้ความรู้แต่ว่าเขาไม่ได้รู้ว่า ลูกกระสุนปืนใหญ่มันเป็นยังไง แต่ว่าผมนี่อยู่ในสงคราม ผมถูกยิงเป็นพันๆลูก ที่มันยิงผมมันแต่ว่าไม่ได้แอม ไม่ใช่มีของดีนะ
เขาก็ต้องให้
ผมก็อยู่ในรูเหมือนกัน
เป็นสามชั้น
แต่เอ็มมันจะเห็นกันหรือเนาะกันนึกก็หายกันไปแล้ว
สูงประมาณยอด
ก็
เกินกว่ายอดนี่อีก
ดัง
สูงชัน
เสียงเสียง
สามชั้น
โอ้โหมันระดมยิงอย่างหนักเลยพี่น้องขณะที่กำลังนั่งทำรายการเนี่ย นะครับคุณย่าคุณยายของผมนี่ไม่กลัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีของดี อ้าววิ่ง ทีนี้ อ่าทีนี้นะครับก็
ไม่ได้ตายเพราะลูกระเบิดน่าจะตายเพราะตกใจหัวใจวาย
ก็มีความสุขนะครับ เออถ้าถ้าแบบนี้นี่นะครับเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวก็จะพาคุณยายทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปในหลุมหลบภัยเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหรือว่ารัฐบาลไหมฝากได้เลย แต่อย่าไปด่าเขานะ
ไม่ได้หรอก
ว่า
ว่าอยากให้จบเร็วๆค่ะ
เอออยากให้จบเร็ว
จะ ได้จะอยู่สงบสุขจะได้ทำงานทำการได้
ๆเออ
ได้กินจะได้อยู่ได้ยา
ครับ
แล้วก็มันก็ราคาทุกทุกจะนายจนจนไม่ได้ทนเลย
อ๋อครับผม
คือว่าไม่มีทุนทำโต
อืม
นายจะปุ๋ยนายจะไถนายจะใส่ยาฉีดยาอะไรนี่นะ
โอ้ ครับผมโอ้
ไม่ได้ทนเลยค่ะ
อืม
ไม่มีเงินจะใช้อยู่แล้วนี่
ได้ ก็
จะทำยังไงล่ะ
ครับก็ก็ให้กำลังใจเนาะ
จ้า
คือมาเนี่ยตั้งใจมาให้กำลังใจมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วให้กำลังใจด้วยเออครับครับผม
ขอให้
เอาเอาสู้สู้นะคุณยายนะเออ
จ้า
ก็จะทำยังไงดี เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีเศษตังค์ไหมอ่ะ
ขอให้
นะครับ อันนี้นี่คือจะซื้ออะไรกินกันก็ซื้อเออส่วนนั่นก็ปล่อยท่านอ่าเอาเอาโอเคคุณยายเอานะครับอ่าเอาสาธุสาธุนะครับ ก็ให้คุณย่าคุณยายไปซื้อขนมพี่น้องนะครับเอาตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปในอุโมงค์ได้แล้วพอเสียงปืนใหญ่มันลงหนาแน่นเหลือเกินเอาเอาไปไปไปเอาเอาไปไปโอ้นะครับ